สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกมเกมเศรษฐี สอง นั่นเอง ซึ่งคลิปใน part นี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการรี ไอ ดี ของเกมนี้ เพื่อที่จะหาตัวม่วงที่เราต้องการที่สุดนะครับ หรือว่าใครที่ไม่ได้ตัวม่วงเลยนะครับ ก็มาทำการรี ไอ ดี ซึ่งการรี ไอ ดี เนี่ยง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการรีเลยดีกว่านะครับว่ามันรียังไงนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือว่าเกม เมีย เอ็ม และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเมื่อเราเข้ามาหน้าตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมีให้เราทำการเชื่อมต่อบัญชีเนาะสำหรับคนที่คิดว่าต้องการจะเอ่อหาตัวละครที่เป็นสีม่วงก่อนนะครับ ให้คุณเข้ามาล็อกอินด้วยบัญชีเควสก่อนนะนะครับ อย่าไปล็อกอินบัญชีพวก Facebook หรือว่า Google หรือ Apple นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะรียากนะครับ ให้เรามาที่นี่เลยครับ ล็อกอินด้วยบัญชีที่แบบไม่ระบุตัวตนก่อนนะครับ ก็กดเข้าไปอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ มากดไปเลยครับ ยินยอมอ่าแป๊บเดียวนะครับ ไม่นานไม่นาน เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็กด tap to start ตรงนี้เข้าไปเลยครับ เข้ามาตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราทำการสร้างตัวละคร แล้วก็ทำการสร้างตัวละครปกติครับ โดยการเลือกตัวละครไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะครับ แล้วแต่เราอ่ะเดี๋ยวผมเลือกตรงนี้แล้วกันนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ก็กดขั้นตอนถัดไป มันก็จะมีให้เรามาปรับแต่งส่วนสูงนะครับ น้ำหนักอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่เรานะนะครับ ผมก็ปรับได้หมดนะครับ ทรงผมหน้าตาอะไรต่างๆครับ ปรับได้ตรงนี้อ่ะแต่ผมว่าเออผมจะเอาประมาณนี้แหละนะครับ จัดไปขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าครับก็มาลองได้นะครับ ผมรองเท้าก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ให้ดูแบบเร็วๆแล้วกันนะ มากดตกลงไปเลยครับปึ๊บเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะมีคำแนะนำนิดหน่อย แล้วก็ทำการตั้งชื่อครับอ่ะเดี๋ยวผมตั้งชื่อก่อนแล้วกันนะ กดข้ามๆไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการกด skip ข้ามในส่วนของการสอนต่างๆ ได้เลยครับผม เนี่ยอย่างเช่นพอเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม มันจะมีคำว่าข้ามตรงนี้ครับ แล้วก็สามารถข้ามได้เลย ไม่ต้องไปทำตามมันนะครับ ไม่ต้องไปดูตามมันอ่าแต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเคยเข้ามาเล่นนะครับ แนะนำว่าให้อ่านก่อน ให้ดูก่อนว่าตัวเกมมันแนะนำแบบไหนนะครับ อย่ามากดข้ามแบบผม เพราะว่าผมเตือนเลยนะครับ ใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเนี่ย ถ้าเกิดคุณกดข้ามไปนะครับ คุณจะงงเว้ยอ่าเพราะว่ามันจะแบบแปลกๆไปจากเกมเศรษฐีหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้อ่านก่อนเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่เคยเล่นแล้วนะครับ ก็ข้ามๆไปได้เลยนะ กดข้ามเมื่อกี้เสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะให้เราแตะเข้าตรงนี้นิดนึงแล้วก็แตะเข้าไป โอเค มันจะมีการสุ่มแบบนี้ครับ เพื่อที่จะให้เราไปแข่งขันกับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ตัว เอ ไอ นะ เออ อันนี้เราก็ไม่ต้องแข่งครับ แล้วก็ทำการกดข้ามได้เหมือนกันนะครับผม นี่ มาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีให้เรากดข้ามก็ข้ามโหมดฝึกไปเลยครับ นี่ เราจะชนะอยู่แล้วครับผม โอเค พอชนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้พวกตั๋วสุ่มตั๋วอะไรมาครับ มันจะมีมาให้เรา รู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจาก ไอ ดี ใหม่ของเราที่เราจะมารีตรงนี้เนี่ย เราจะรวบรวมตั๋วสุ่มได้ทั้งหมดประมาณสัก ยี่สิบ กว่าใบนะครับ อืม เพื่อที่จะหาตัวม่วงอะนะ โอเค ได้มาแล้วครับ ตั๋วสุ่มกี่ใบแล้ววะเมื่อกี้ก็ลืมดูเหมือนกัน ตรงนี้ก็เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กดข้ามไปได้เลยครับ นี่นะครับผมข้ามไป อ่ะได้ตั๋วสุ่มมาอีกแล้วเห็นไหม แล้วก็ได้เงินมาด้วยครับ อ่ะเข้ามาหน้านี้ก็จะมีสอนอีกนิดหน่อยครับ โอเค ก็ข้ามได้เหมือนเดิม ปั๊บ อ่า ข้ามในส่วนของ Meta World นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ข้ามครับผม นี่ ไม่นานครับ ไม่นาน ไม่นานก็เสร็จแล้ว อ่า โอเค เรียบร้อย ณ ตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับ นี่ให้เรากดออกไปในส่วนของหน้าจอหลักเรียบร้อยครับ ก็ได้รับของรางวัลนะครับ เป็นรางวัลการล็อกอิน เจ็ด วันนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมการเช็คชื่อนะครับผม โอเค ทีนี้เนี่ยถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วทุกอย่างนะครับ อ่า เราสามารถที่จะมากดรับรางวัลจากตรงซองจดหมายได้นะ เนี่ยครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บ มันจะมีของมาแจกนะครับ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมตรงซองจดหมายนะครับ ของมาแจกเพียบเลย ก็ให้เรากดรับทั้งหมดให้เรียบร้อยครับ นี่ปึ๊บ อ่า เราจะได้ทุกคนนะของที่มีตรงนี้เนี่ยนะครับ ใครที่เข้ามาเล่นใหม่ก็กดรับให้เรียบร้อย เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ การที่เราจะมาสุ่มนะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะครับ สุ่มตัวละครก่อนนะครับ เผื่อตัวละครสีม่วงมันออกนะฮะ อ่า มาดูตรงนี้นะ การสุ่มเนี่ยมันจะมีเอ่อให้สุ่มแบบระดับตำนานครับ แต่ว่าการสุ่มระดับตำนานเนี่ยเราจะต้องใช้เจ้านี่ครับคริสตัลนะครับ ซึ่งคริสตัลเนี่ยเราจะได้จากการใช้เพชรมาแลกนะครับ หรือว่าได้จากการไปแข่งขันนะครับผมถึงจะได้มานะ เออ แล้วก็จะมีในส่วนของระดับมหากาพย์ครับ อ่า เห็นไหมฮะ เราจะได้ตั๋วสุ่มตรงนี้มาครับ ประมาณนี้นะ ณ ตอนนี้ สิบหก ใบนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของตรงนี้ครับ สุ่มทั่วไปโดยการใช้เงินในการสุ่มด้วยนะครับ ก็เอ่อมาลองสุ่มดูก็ได้นะ แต่ว่าโอกาสที่จะได้ตัวม่วงเนี่ยค่อนข้างยากนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มเอ่อหาตัวม่วงก่อนนะครับ มีทั้งหมด สิบหก ใบนะ ตรงนี้ก็จัดไปครับ เนี่ยสุ่มไปก่อนเลยครั้งแรก ปั๊บ จะออกป่าวะเนี่ย ปึ๊บ อ่า มาครับ ถ้าออกนี่ โอ้ เจ๋งมากเลยนะ ถือว่าผมโชคดีอยู่นะครับ มาแล้วครับ ตัวม่วงออกไหม ปั๊บ นี่ เฮ้ย ตัวม่วงออกว่ะทุกคน เอาล่ะ จะเป็นตัวหน้าตู้หรือเปล่า โอ้ ไม่ใช่ตัวหน้าตู้นะครับ โอ้ แต่เป็นหนูน้อยหมวกแดง เอ่อ ผมจำ จำไม่ได้ว่าตรงนี้มันความสามารถอะไรนะ อ่า แล้วก็มีตัวหายากมาตัวหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นแบบพวก เอ่อ ตัวซ้ำนะครับ ตัวซ้ำมันก็จะได้มาเป็นเศษไปเลยนะ โอเค เรียบร้อยครับ เราได้มาแล้ว แล้วมันก็จะขึ้นแพ็คแบบนี้ครับ ให้เราทำการไปซื้อได้ เราจะได้เศษตัวนี้มานะครับ แล้วก็เอามาอัพเพิ่มเติมได้ แต่ราคานี้เอาเรื่องอยู่นะ พันแปดร้อย นะครับผม โอเค ทีนี้เนี่ยนะครับ ให้เรากดกลับออกมาด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงความสำเร็จนิดนึงนะครับ ว่าเราจะมีตั๋วพอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตรงความสำเร็จเนี่ยมันจะมีให้เรามารับของรางวัลเพิ่มเติมด้วย นี่เรามากดรับนะครับเอ่ออันนี้เนี่ยโหมดฝึกหัดเนี่ยน่าจะเป็นได้รับเพชรนะครับโอ้ยได้รับตั๋วสุ่มด้วยนี่หว่า โอเคเนี่ยครับกดรับไปโอ้อันนี้ยังทำไม่เสร็จเขาบอกว่าให้เราไปเอ่อรับตัวละครระดับหายาก โอเคอันนี้ยังไม่ได้มันกดรับอันนี้ก่อนครับ จัดไปเนี่ยได้มาอีกห้านะครับมันเกินแล้วนะเนี่ยยี่สิบกว่าตั๋วแล้วนะครับเนี่ยที่เราได้มาแล้วก็ตรงนี้ครับแล้วก็จะได้ตั๋วมาอีกเหมือนกันเนี่ยกดรับไปเห็นไหม เออโอเคครับเนี่ยอ่าอันนี้ยังไม่ได้นะเออแต่ก็ไปทำตามที่มันบอกนะครับอืมโอเคทีนี้เรามาดูอีกทีนะว่าตั๋วเรามีพอยัง ปั๊บมาดูตรงนี้ครับเนี่ยได้มาอีกสิบสามใบนะครับก็ทำการสุ่มอีกนะครับจัดไปสุ่มตัวสีม่วงอีกนะฮะ ปั๊บ โอเค ได้หรือเปล่าเอ่ย ฟึบม่วงมานี่เอาสักสองตัวเลยไหม รอบเนี้ย <laughs> มาครับม่วงมาเปล่าโอ้โหไม่มีเลยว่ะรอบนี้ <laughs> โอเคนะครับอันนี้เนี่ยผมว่าเอ่อเกลืออยู่นะนะครับ ไอ ดี นี้ดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราต้องการที่จะเอ่อหาตัวละครใหม่ละอยากจะรี ไอ ดี แล้วนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับผมให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะครับนี่ขีดสามขีดเห็นไหมปุ๊บนะฮะแล้วก็มากดตรงนี้ครับอ่าตรงนี้นะรูปฟันเฟือง พอเรากดรูปฟันเฟืองเสร็จแล้วเนี่ยนะให้เรามาที่คำว่าบัญชีนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำการแบบว่า sync ไอ ดี เลยนะครับแล้วก็มาทำการ sync ไอ ดี ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราเอ่อเข้ามาเล่นครั้งแรกแล้วเราได้ตัวที่ดีๆแล้วแต่ว่ายังเป็น ไอ ดี Guest อยู่ใช่ไหมนะครับแล้วก็สามารถที่จะมา sync ไอ ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นการสมัครด้วยอีเมลหรือว่าล็อกอินผ่าน Google Play เลยนะครับตรงนี้หรือว่าจะเป็น Apple นะครับหรือจะล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้นะครับก็ทำการกดล็อกอินไปได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมจะทำการรีเนาะดังนั้นก็กดออกจากเกมไปครับ นี่เลยนะพอมาตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าเมื่อสมัครลบบัญชีแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเล่นเกมได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเนาะเพราะว่าเราจะรีอยู่แล้วใช่ไหมนะครับก็กดติ๊กถูกนะครับแล้วก็กดลบบัญชีเกม โอเค เรียบร้อยครับอันนี้คือเป็นการลบบัญชีแล้วนะครับแล้วก็มาทำการสุ่มใหม่นะครับเป็นการสุ่มไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะได้ตัวที่เราอยากได้โอเคที่สุดเนี่ยมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับแล้วก็ทำการล็อกอินด้วยบัญชีเกรดเหมือนเดิมก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นเมื่อกี้ไปนะครับแค่นั้นเลยนะง่ายๆนะครับคุณก็จะสามารถทำการรีหาตัวม่วงได้เรื่อยๆแล้วนะครับอันนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายมากๆโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับการตั้งค่าอะไรต่างๆในเครื่องทั้งนั้นนะครับผมทำง่ายมากๆเออนะยังไงก็คลิปนี้เนี่ยเอามาฝากไว้เท่านี้นะครับอ่าใครยังไม่รู้ก็สามารถมาดูได้แล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปให้คนอื่นๆเห็นนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับผมโอเค คลิปนี้นะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาในส่วนของเกมเศรษฐีสองเนี่ยมาแนะนำเพิ่มเติมต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมา stream ด้วยนะ ไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีทุกคนครับ